พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย ทัวร์ต้องลงร้านนี้แน่นอน เป็นร้านที่ทำให้น้องตูนต้องน้ำตาไหล ใครที่โตมากับข้าวเหนียวหมูทอดต้องมาร้านนี้ให้เห็นกับตา ว่ารสมือแม่ของเราที่เคยเป็นสูตรลับของครอบครัว ได้ถูกแพร่งพรายแล้ว หมูทอด Mom Made เชียงใหม่ คือน้องตูนจะบอกว่ามันเหมือนที่แม่เราทำมาก ไม่เหมือนตรงไหน ให้เอาปากกามาวงได้เลยค่ะ เขาดูแลเราดีตั้งแต่รสชาติ อร่อย นัว ไม่หวงเครื่อง ไม่เน้นขาย เน้นอร่อยล้วนๆ แบบทำให้ลูกรักอย่างเรากิน แถมเขาก็ทอดร้อนๆ จานต่อจานมาเสิร์ฟ ย้ำนะคะว่าจานต่อจาน ส่วนเมนูนอกจากหมูทอดแล้วก็มีเยอะมาก โอ๊ย เลือกไม่ถูก อะ ฟันโตมากินทั้งที อยากกินอะไรก็สั่งไปเลย ข้าวเหนียวหมู หมูสามชั้น หมูสับผัดถั่วและส้มตำ โอ๊ย ที่พลาดไม่ได้เลยก็คือข้าวหอมมะลิไข่ดองหมูพรีเมียม ดูเลยค่ะว่าไข่ฉ่ำมาก ส่วนใครที่ไม่อินกับไข่ดองตะโกนดังๆ เลยค่ะ ไม่กินไข่ดองขอเปลี่ยนเป็นไข่ต้มไข่เจียว ร้านเขาก็เปลี่ยนให้เลยจ้า ทำให้น้องตูนต้องน้ำตาไหลสอง เพราะแม่รักเราไง เลยอยากให้เรากินผักด้วย อย่าลืมหัวไชเท้าดองของแม่ด้วยนะ อันนี้ก็ number one กรุบกรุบเข้ากันดีดี ถ้าไม่พอขอเติมได้ รักแม่อีกกรุบ ร้านเปิด 11 โมงถึง 2 ทุ่ม วันเสาร์แม่หยุด ส่วนพิกัดร้านอยู่ในโครงการดีสเปซตรงข้ามโลตัสคำเที่ยง อย่าลืมไปกันเยอะๆ นะคะ หมูทอด Mom Made อาหารฝีมือแม่ รสชาติของคำว่าบ้าน